เป็นปีจักรยานมาแล้วอย่าลืมใช้วิจารณจักรยานในการรับชม เสียงอะไรวะดังชิบหายเลย คนเขาจะหลับจะนอน ที่นี่ที่ไหนวะ เดี๋ยวนะ นี่โลงศพเหรอ งานศพเหรอเนี่ย ช่างแม่งนอนดีกว่า แล้วมันเรื่องอะไรไม่ทราบ ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนวะ อ๋อ เออเออใช่ใช่งานศพ ว่าแต่มึงมาทำอะไรที่นี่วะ จะเรียกว่าขู่ดีหรือเปล่านะ แต่มึงลากคอเสื้อกูอยู่ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม XyTIC เหมือนเดิม วันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน Minecraft นะครับ ถ้างั้นก็ตัดเข้า intro ไปซะ โอเคก็มากันปกติแล้ว หืมดูมีสถานะให้กูด้วย ก็มาในเรื่องกันเลยนะครับ ในเรื่องมีอยู่ว่า คุณอยู่ในบ้านแล้วมีจุดประสงค์ คือทางออก ก็คือเนี่ยผมต้องมาหาทางออกในบ้านหลังนี้ให้ได้นะครับ เป็น quest ที่เขาให้มา ขอขอให้โชคดีด้วย กฎคือห้ามโกง ห้ามตีบล็อก เล่น In Adventure โอเคเรียบร้อย อืม โอเค แค่เกมเหลี่ยมๆมันจะทำน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียววะ ห้องหนึ่ง ใครทำอะไรวะ มีอาหารให้กินด้วย อืม เกือบมืดแล้ว เท็กเจอร์ เฮ้ย อะไรวะ What the hell กูมองไม่เห็นเลย ยังไม่ โอเค เข้าใจแล้ว มันทำให้กูน่ากลัวได้จริงๆขอโทษครับ เย็ดแม่ แม่งแปะอย่างนี้เลย ฮ่า กูเริ่มกลัวแล้ว ล็อก ห้องนี้ไม่ล็อก ไม่กล้าเข้า เอาวะ โอ้ ไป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  โอเค โอเค อย่ากลัวมาก เมื่อกี้มันเห็นอะไรสักอย่าง ฮ่า ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งน่ากลัวจริงที่แปะจอ ห้องน้ำอันนี้ห้องอะไร ห้องน้ำหมดเลยเหรอ ต้องมีอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ในห้องน้ำแหละ อืม ห้องนี้หันแปลกๆ คิดไปเองเหรอ โอ้ Storage room หนึ่ง สอง สาม โอเค โอเค ไม่มีอะไร เออว่ะ ถ้าไม่มีของแล้วกูจะไปต่อยังไงอะ เอ้า สังงั้นน่ะ ต้องอยู่สักห้องแล้ว มันต้องมีอะไรสักห้องแหละ เชื่อผมดิ ผมก็มีความรู้ด้านเกมผีมาเยอะ เล่นมาเยอะแล้ว ให้ทำอะไรวะ หึ เหมือนจะเห็นอะไรสักอย่างเลย อ่าฮ่า เยี่ยม Office key อืม ไปกันต่อ ออฟฟิศอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม เดี๋ยวก่อน โอเค ไม่ใช่ ออฟฟิศอยู่ฝั่งนู้น ว่าแต่บ้านผีสิงนี่มันบ้านเวรอะไรวะ โอ้ สาม สอง หนึ่ง กูจะนั่งขาสั่นทำไม โอ้ยไปฝั่งนู้นต่อทำไมอ่ะแล้วตรงเนี้ย มีใช่ไหมกูรู้ อืม โอเคไม่มีก็ไม่มี กูจะไม่ย้อนกลับมาห้องนี้แล้วนะ โอเคนะ ไม่กลับมาแล้วนะ ห้องเวรอะไรวะเนี่ย อืม โอเค เดี๋ยวกูตัดฉากไปตอนที่หาทางเจอเลยดีไหมเนี่ย ดูอย่างนี้ใครๆก็รู้ว่าเขาวงกต เดี๋ยวนี่ตัวอะไร
Quad.
เดี๋ยวเฮล บั๊กเลยกู กูสาหาทางออกได้ โอเคจบเกมครับ มาอยู่กันกับแบบห้องเรียนหรรษากันเลยนะครับ แบบนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำหรอกนอกจาก นอกจากเล่นบทนักเรียนกับครูอ่ะ อืม ถ้ามาเล่นจริงน่าจะมีคนเยอะอยู่ แชมเปี้ยนอวาร์ดว่ะ อืม ก็แมปก็ทำมาดีนะ ไม่รู้สิ เดี๋ยวผมจะ มาทำซีรีส์นี้ดีกว่าไหม ซีรีส์เด็กนักเรียนเป็นอะไรสักอย่างดี ซีรีส์ Minecraft น่าสนใจดีไหม ก็ ผมก็ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยดิ อาจจะต้องไปขอซาซาเมะมาร่วมด้วย ก็ รีวิวแบบแค่นี้ แม่ง จบไวจังวะ หาทางออกก่อนจะเริ่มรีวิวแมป เรียนโคตรกว้างเลย โอเค โอเค เจอละ ก็เนี่ยนะครับ แมปโรงเรียน แมปโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้ นั่นนะครับ อ่านอ่านไป อ๋อ อันนี้คือเป็นแมปแนว roleplay นะครับ ผมมีเนิร์ดด้วย เป็นเนิร์ด โห สมเป็นเนิร์ด อันนี้คือแก๊งสเตอร์ มีดาบ เป็นครู มีไม้เรียวให้ เป็นเด็ก นี่อะไร ดาวเด่น พวกดาวเด่น นี่คือ ไอ้เหี้ยที่ไม่ค่อยมีเพื่อน แล้วก็นี่ นักเรียนธรรมดา เออ ไม่ คุณลุงฝังของ ก็ลืมไปไป adventure นี่หว่า ทิ้งทิ้งเอา คำสั่งก็ใช้ไม่ได้แบบนี้ ก็ อาจจะต้องไปหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะ แต่ผมก็รู้ไม่รู้หรอกว่าแบบโรงเรียนนี้มันมีอะไรให้เล่นมาก เป็น roleplay ในโรงเรียนเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เราจะพามาสำรวจก่อน อืม เป็นอะไรน่ะเหรอ ถ้าบอกว่าเป็นผม ผมค่อนข้างจะชอบแนวนี้ ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า ไม่ก็ชอบเล่นเกมกับเพื่อน แม่งเสียงดังกัน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บรองเท้านะครับ เนี่ย เห็นว่าที่เก็บรองเท้าอ่ะ เอารองเท้ายัดอย่างเงี้ย พูดแล้วดูเวอร์วังอลังการยังไงก็ไม่รู้ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดกระดานที่เอาข่าวสารมาแปะนะครับ ส่วนตรงนี้ จะเป็นส่วนของโซนถ้วยรางวัลนะครับ อันนี้คือล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ใครนี่ มีตัวหนังสือเขียนด้วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องสมุดนะครับ สามารถหยิบสมุดได้ นี่ก็จะเป็นอะไร คืออะไรวะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของบรรณารักษ์นะครับ มีกล่องอยู่ด้านบนเอาไว้ใส่ของได้ บรรณารักษ์ก็จะนั่งคุมอยู่ตรงนี้นะครับ คอยนั่งคุมคนที่เข้ามาอยู่ในส่วนของห้องสมุดนะครับ มานั่งอ่านหนังสืออะไรกัน อืม ถ้าจะมาเล่นจริงๆต้องมีสักสามคนนะเนี่ย เหนื่อยจังวะ จะหาใครมาเล่นด้วยได้วะเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องเรียนนะครับ อันนี้ห้องเรียนอะไรวะเขาบอกว่า นี่คือห้องเรียน เอ หนึ่ง นะครับ ห้องของมิโดริยะ ไม่เกี่ยว นี่คือห้องปกครองนะครับ นี่ห้องปกครอง ก็ห้องพักครูประมาณนั้นมั้ง ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง เอ สอง นะครับ แล้วก็นี่โรงอาหารนะครับ จะต้องมีแม่ครัวอยู่ในนี้คอยทำอาหารให้ What? แม่ครัวกูใช้วิทยาศาสตร์ทำอาหาร แล้วก็ไปกันต่อ นี่เป็น ไอห้อง ห้องลงโทษจะอยู่ด้านบน แล้วก็ ห้องอะไรนะ ห้องคอม ใช่ใช่ ห้องคอมจะอยู่ด้านบน แต่ว่าฉันสำรวจไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นต้องไปก่อน เป็นโซนด้านหน้านู้น นี่ ว้าว อันนี้อะไร สร้างไม่เสร็จด้วยเวยเนี่ย เดี๋ยวผมมาแก้ทีหลัง ก็จะบอกว่าแบบนี้ผมไม่ได้ไป โอ้ย เมื่อกี้กระตุก ก็รวมๆแล้วแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะครับ โอ้ย ภาพกระตุกบ่อยจังวะ แย่แย่แย่ไป ต่อไปเป็นชั้นสองนะครับ อืม อันนี้คือห้องคอมนะฮะ เด็กนักเรียนหลายๆคนสามารถเล่นคอมได้ในห้องนี้ อืม เฟี้ยวดีว่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนักเรียนจะมีอยู่แค่สองคนในห้องแล้ว ว้าว อยู่ห่างๆหรือจะตาย ห้องนี้โคตรเถื่อนเลย ก็โรงเรียนก็มีแค่นี้นะครับ ก็ ก็แค่นี้แหละ งั้นเดี๋ยวผมแถมให้ด้วยการไปสำรวจบ้านของผมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปสร้างเพิ่มก่อนด้วย ก็ ไปเถอะ เนาะ ก็ ก็ไม่มีอะไรมาก เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้กูเห็นอะไรอยู่ตรงนี้นะ อืม อืม ก็เอาอืม ก็เข้าใจได้อยู่ มั้ง โอ้ เข้ามาแล้ว งั้นเดี๋ยวขอ ตกแต่งให้มันเหมาะสำหรับอยู่สองคนก่อนแล้วกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ปรับแต่งอะไรบ้านผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาต่อกันหน้าบ้านเลยแล้วกัน นี่ ตรงนี้คือส่วนหน้าบ้านนะครับ ก็ระยะบ้านนี่คืออยู่บนเขานะครับ เขาที่มีน้ำตกลงมาตรงนี้ ซึ่งน้ำตกนี้เนี่ยจะไปเชื่อมกับทะเลฝั่งนู้นอีกทีนะครับ เป็นทำเลที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับแถวนี้ เสียงเป็นไรวะ อะไรนี่ มันจะยุ่งบ้าน เออว่ะ เดี๋ยวก็ต้องไปปรับเป็นโหมด Survival ละ ก็ เออว่ะ แแล้วเด็กอยู่บ้านเขาแบบนี้มันจะไปโรงเรียนเนี่ยนะ ก็ มันเป็น <laughs> อ๋อ เออ ถนนฝั่งนู้นเป็นโรงเรียนก็ได้ช่างแม่ง เนียนๆไป ก็มาต่อกัน เนี่ยครับ สภาพบ้าน ออกมาก็แนวๆนี้เลย ตรงนี้เป็นทางทะลุลงไปชั้นล่างนะครับ นี่ก็ด้านบน จะมีกองไฟอยู่ตรงนู้นเป็นเหมือนปล่องไฟอยู่ด้านบน เข้ามาในบ้านจะมีอยู่เป็นส่วนอย่างนี้นะครับ นี่อะไร อ่ะ ตรงกลางเนี่ย จะเป็นส่วนเดินขึ้นมาก็เหมือนโต๊ะกินข้าวนะครับ โต๊ะวางของโต๊ะกินข้าวอะไร นี่ก็สามารถลงไปนั่ง แล้วก็กินได้เลย ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ทำอาหารนะครับ ทำน้ำทำอาหารอะไร กล่องด้านบนจะเป็นกล่องอาหารสุก ตรงกลางอาหารสด แล้วก็ด้านล่างจะเป็นพวกของหวานนะครับ ตรงนี้ เอ่อ พวกนี้เป็นกล่องใส่ของนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่อะไรไว้ ตรงนี้จะเป็นกล่องดนตรี เออ เอากล่องดนตรีเอา เดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่มแป๊บนึง ตรงกล่องดนตรีจะเป็นส่วนที่เอาไว้เก็บพวกแผ่นซีดีนะครับ แผ่นซีดีอยู่ไหนวะ หรือพวก อ๋อ นี่มีครับ มีครับ นี่ เอามาทุกอันเลยแล้วกัน ก็ผมกับซาซามิเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นพวกที่ชอบฟังเพลงนะครับ คนส่วนใหญ่มันก็ชอบฟังเพลงกันหมดแล้วแหละเนาะ อืม ต่อไปก็มาเป็นส่วนตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นส่วนสามส่วนที่เราเคย ผมเคยจบเกมมาแล้วนะครับ คืออันนี้คือตี Ender Dragon ตี Wither แล้วก็ได้ Nether Star มาเป็นการจบเกมนะครับ กล่องพวกนี้จริงๆมีไว้ใส่ของแหละ แล้วก็จะเป็นตรงนี้ เห็นกันว่าตรงหลังรูปภาพนี้มันจะเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถหมุนตรงนี้ได้ นี่ไง อ๋อ ปิดไปแล้วรอบหนึ่งเหรอ นี่ไง อันนี้คือปิดไปแล้วนะครับ ดู พอหมุนไปอีกนิดนึง นี่นะครับ มันจะเปิด ใช้กลไกเลสโตนนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นสลาม ตกลงมาจากที่สูงจะมีสลามรองรับ แล้วก็เป็นเสื้อเกราะ กับเบียคอนตรงนี้ ลงมาก็จะมาเป็นห้อง เป็นห้องนอนนะครับ ลายฟุ้งฟิ้งใช่มึง ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ gaming มีโน้ตบุ๊ก มีคอมอยู่หนึ่งเครื่อง แล้วก็ด้านล่างตรงนี้อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนเตียงนอนสำหรับผมกับซาซาเมะ ด้านล่างกับด้านบนสองฝั่งนี้ ด้านบนขึ้นไม่ได้ด้วยวะ โอเค เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวขอแก้แป๊บนึง ก็สุดท้ายผมก็ไม่รู้ว่าซาซาเมะมันจะมาเล่นด้วยไหม แต่ผม จะลองพยายามเรียกมันมาเล่นดูแล้วกัน ซีรีส์นี้ก็น่าจะ เข้าท่าดีเท่าที่ผมคิด อืม ว่าแต่คราวนี้มันจะมีเสียงพูดไหมเนี่ย มันคงจะไม่ใบ้เหมือนตอนต้นคลิปใช่ไหม แล้วก็จะมีนี่เทรุแมว อันนี้คือแมวของผมนะครับ อืม ก็ ก็แค่นี้แหละ ด้านในตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีตรงนี้เป็น ก๊อกน้ำ เปิดน้ำได้ แล้วก็ โถส้วมตรงนี้ กับที่อาบน้ำตรงนี้ สามารถกดเปิดฝักบัวอาบน้ำได้เลย ก็ สำหรับคราวนี้ เอ้ย นี่อะไร พลาด พลาด อันนี้ อันนี้ผมลืมมอง อันนี้ผมลืมมอง โทษ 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 ก็ สำหรับบ้านหลังนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ มันไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวไว้วันคลิปหน้าเนี่ย ผมจะ มานี่ ทำซีรีส์ใหม่นะครับ เป็นซีรีส์ ซีรีส์นักเรียนม.ปลาย ก็ น่าจะสนุกอยู่ ขอให้ทุกคนชอบแล้วกัน ไม่ถ้าเกิดซาซาเมะไม่มีเสียงเนี่ย ผมก็จะดัดเสียงเป็นซาซาเมะเองแล้วกัน ก็อย่างเช่น ยังไงดีวะ คิดไม่ออกไว้เดี๋ยวผมไปฝึกทีหลังแล้วกัน อ๋อ เลยบอกไว้ว่าส่วนตรงนี้เนี่ยที่ผมกดแล้วลอยคือใช้ command block นะครับ ใส่ Levitation เข้าไป นี่ อืม มันจะมาถึงพอดีเป๊ะ สิบห้า วินาที โอเค สำหรับการรีวิวบ้านครั้งนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวอาจจะทำอย่างอื่นเพิ่มในซีรีส์ อย่างเช่น เซเว่น พวกร้านขายของอะไรอย่างนี้ อาจจะเข้าท่าก็ได้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ